โอ้โหไม่สู้แล้วต้องเปลี่ยนโรกมาแข่งด้วยแล้วเนี่ยผมไน้าไม่ไหวอ่ะ ไม่ผมวิ่ง200นำด้วยนันอะ่ะโอ้โหไม่ไหวหรอพี่เดี๋ยวมาเรี่ยนรถแกผมวิ่ง200อตามไม่ตามเลยอะ่ออะคุณคุ้นว่าแรงอยู่นะครับเนี่ยมาี่ท่าบีมันจูมจน่มม Cause I'm gonna find you. like to เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวจัดของเสร็จตรงนี้มาไล่รถกันอะไรงล่าง

ปัดปัดถ้าคุณออกอยู่หัวได้ปัดเขาลองเลยไม่ต้องกลัวใครได้ไหนลูไหนทุกหน้าทุกหลังเท่าไหร่ครับไหนท้องหนมปกติตอนนี้ยหนาอยู่หลังสองหน้าสี่ไม่เปลี่ยนเป็นหกสี่ครับหน้าหกหลังสี่เปลี่ยนเป็นมาดีเลยาเยอะเลย ่นนนหน้าหกหลังสี่เดี๋ยวค่อยแปดสีแปดีมันโดนนี่แปดสโหโหโหีเขียวทำรถไดป้ปะเด้เขียววัไหนนี่ยอมนะครับ

Osionfish. Yeah, I'm the one, yeah She say I'm the one, yeah But I don't believe the lies Cause you to You can't waste my time Cause I ain't got no time to waste Yeah, money in your face, yeah Counting all these racks, money so long I told her goodbye, had to float off I can't take no help, can't take no loss She get cut off, told her so long Told her so long

วแค่เปลี่ยนโช๊คเองแต่เอาลอยโ <800 S 1> <100 S 2> คน,คนให้เกมได้ตันปูดเมื่อกี้บินเลยเดีย๋ยวคืนนี้ไล่ของให้อีกได้อยู่